สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 18 มีนาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์3ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มี Strength นะคะ Devil นะคะ แล้วก็9ดาบนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องอดทนอดกลั้นนะคะ หรือมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอดทนเนี่ย หรือผ่านมันไปได้เนี่ยนะคะ เราจะสำเร็จนะคะ ใช้ความอ่อนหวานอ่อนน้อมเท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็ในวันที่ 18 นี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ มีเดวิลเข้ามาค่ะนะ เริ่มเขาเรียกว่าด้านมืดมันจะ ลุกโชนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยสะกดอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำผิดกฎระเบียบต่างๆนะคะ การตามใจตัวเองมากไปนะคะ อยากได้อยากมีนะคะ ความเห็นแก่ตัวหรือว่า เรื่องของชู้สาวนะคะ passion ต่างๆได้หมดเลยนะคะนะ รวมไปถึงเรื่องของอบายมุขด้วยนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความกุ้มอกกุ้มใจปวดหัวไมเกรนก็เป็นได้นะ ถ้าไม่เป็นเรื่องทางใจก็จะเป็นเรื่องทางสุขภาพนะคะนะอาจจะปวดหัวปวดฟันก็ได้นะคะ ไมเกรนความดันโลหิตสูงได้หมดเลยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เขาบอกว่าวันนี้นะ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะ ทำงานนะ อย่าใส่ใจกับ ปัญหาหรือว่าเรื่องที่แบบว่า มันเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นมองไม่เห็นบ้างก็ดีนะคะ อย่าใส่ใจกับทุกเรื่องนะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี4ดาบนะ มี ราชินีไม้เท้านะคะ มี Judgment นะคะ Judgment ก็ เขาบอกคนวันจันทร์นะ วันนี้อาจจะเป็นวันพักผ่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะต้อง หลีกหนีความวุ่นวายนะคะนะไปปลีกวิเวกนะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่า ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะนะอาจจะเป็นไข้ไม่สบายไปโรงพยาบาลได้นะคะ เพราะไพ่ทั้ง3ตัวนี้สื่อว่าคุณไม่สบายได้เลยนะคะนะแต่ว่าถ้ามองกันเป็นเรื่องๆไปก็เจ้าตัวอาจจะเป็นวันพักผ่อนค่ะ หรือว่าแยกกักตัวนะคะ หรือเป็น holiday ก็ได้นะ บางคนได้ไป relax นะคะตามที่ต่างๆ หรืออยู่บ้านก็ได้นะคะนะมองเรื่องQueen ไม้เท้าอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมองว่าเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคุณยังสามารถทำได้เป็นอย่างดีนะถึงแม้มันจะมีปัญหาบ้างนะคะนะแล้วก็เรื่องของ judgment ก็คือว่าวันนี้อาจจะมีคำตอบของทุกอย่างที่คุณรอคอยนะคะหรือว่าผลของการกระทำเนี่ยมันจะ ได้รับรู้นะคะภายในวันนี้นะคะบางเรื่องเนี่ยที่มันเป็นเรื่องแอบแฝงหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะถูกเปิดเผยออกมาก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ เรื่องการงานนะคะอาจจะมีข่าวเรื่องของการงานหรือทางไกลนะคะอาจจะมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะคะหรือข่าวจากทางไกลก็เป็นได้นะคะเรื่องของงานยังมีความมั่นคงอยู่ดีนะคะตามนั้นเลยต่อไปนะฮะคนวัน อังคารบ้างนะคะ3ใบนะคะ คนวันอังคารมีปวดหัวปวดฟันซะแล้ว นะคะ มีเดทอีกนะฮะ นะแล้วก็มี The World นะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยนะช่วงนี้นะคะถ้าไม่กุ้มอกกุ้มใจมีความทุกข์ใดๆก็จะมีเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะมาทั้งเดทและ9ดาบเลยนะคะความหมายเดียวกันแต่บางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะป่วยนะคะนะป่วยแล้วก็มันจบสิ้นนะคะกำลังจะเริ่มต้นใหม่ก็คือพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมาสู่ The World เนี่ยคือความหมายของ The World มันดีมากนะคะมันจะเป็น safe zone มีความปลอดภัยสูงมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เทวดาคอยคุ้มครองคอยอวยชัยให้พรนะคะบางคนอาจจะพบกับเรื่องที่มันเครียดมาก่อนนะคะแล้วก็ต้องจบแยกย้ายนะคะบางคนเนี่ยต้องย้ายไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่า แดนไกลนะคะหมายความว่า2ที่ที่คุณ ไปเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนั่นเองนะคะอาจจะต้องแบบย้ายจากเหนือไปใต้ย้ายจากประเทศนู้นไปประเทศนี้ประเทศนี้มานู้นมาประเทศนี้นี้ไปนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะจังหวัดนี้ไปจังหวัดนู้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือดีขึ้นนะคะเพราะไปเป็น The World นะ ขอไพ่ทักพิเศษนะคะ นี่ไงมีเรื่องของ เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะนะต่างถิ่นแดนไกลมีการรอฟังข่าวนะคะมีการวางแผน นะคะ เรียกว่า น่าจะเป็นเรื่องของแดนไกลแล้วล่ะนะคะหรือว่า บางคนก็มีการวางแผนที่จะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะตามนี้เลยต่อไปคนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธ3ใบนะคะ คนวันพุธมี7ไม้เท้านะคะ มี9ไม้เท้านะ แล้วก็มี ราชาถ้วยนะคะคนวันพุธเขาบอกว่าวันนี้ challenge เยอะนะชีวิตมี challenge นะคะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ถ้าสู้ไม่ถอยสำเร็จแน่นอนแต่พอมันมาด้วย9ไม้เท้าเนี่ยคือมองว่างานมันเยอะอะนะคะหรือว่าภาระหน้าที่อะ มันหนักนะคะหรือว่ามัน มันไม่จบง่ายนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ก็คือดีอะงานเยอะนะคะ ถ้าเป็นค้าขายคงดีมากใช่ไหมงานเยอะจนแบบทำไม่ทันไม่หวัดไม่ไหวเลยเป็น challenge ท้าทายฉันมากวันนี้นะมือเป็นระวิงเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นค้าขายก็คือดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นงานออฟฟิศงานเอกสารอะไรเงี้ยคือมันถาโถมและทับถมนะฮะก็จะมีความเบื่อเซ็งนิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือ support เอาใจใส่นะคะนะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวาย ความขัดแย้ง ความไม่คิดเห็นที่ไม่ลงรอยนะคะ ตามนั้นเลยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของบางทีมันอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันตลอดไปนะ มันก็อาจจะหมายถึงว่าความยุ่งยากนั่นเองนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัสมี Tower นะคะ มี Queen Cup นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น 5 ดาบนะคะ เขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะ วันนี้ต้องระวังเรื่องของความตกอกตกใจนะคะ เพราะเจ้าชะตาได้เป็น Tower เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังทุกอย่าง ต้องมีสติออกจากบ้านวันนี้นะคะ คือต้องมีสติไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกจากบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาระวังคำพูดนะคะ อาจจะทำให้ทะเลาะกับใครได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่มันเกิดขึ้นฉับพลันมัน out of control นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติดีๆนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะมองว่าคุณได้อะไรมาแบบปุบปับฉับพลัน หรือไม่รู้ล่วงหน้าก็ได้ไหมก็ได้นะคะแต่ที่ไพ่ใบสุดท้ายมันเป็น5ดาบอีกมันคือ ไพ่ของภาระหน้าที่นะคะ ก็เกรงว่า มันจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยยากนะคะ หรือ ไพ่ออกในเชิง ไม่ได้บวกนะคะแต่จะมี Queen Cup เนี่ย Queen Cup เขาก็จะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีกินมีใช้นะคะ มีความมั่นคงในระดับที่ดีนะคะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็คือยังเป็นไพ่ที่แบบทรงๆนะคะนะ แล้วก็มี5ดาบอย่างนี้ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของภาระหน้าที่นะคะที่มันไม่มีคนช่วยหันหาคนช่วยลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันเกิดเรื่องปุบปับฉับพลันอะไรเนี่ย มันจะหาคนช่วยลำบากไหมนะคะกำลังมองอยู่ว่ามันกำลังจะหาคนช่วยลำบากหรือเรียกใคร ไม่ทันนะฮะหรือว่าเรียกใครไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นตัวเองต้องพึ่งตัวเองแล้วก็มีสติให้ดีๆนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะฮะ นะคะอาจจะได้เงินนะวันนี้นะคะ มีคนเอาเงินเอาทองมาให้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะคนวัน ศุกร์เนาะคนวันศุกร์แล้วนะคะ3ใบนะคะคนวันศุกร์มี1ดาบนะคะ มี6ดาบนะคะ มี6ถ้วยนะคะไพ่ออกมาเอ็นดูน่ารักนะ คือดีค่ะไม่แย่นะคะ ตัวเจ้าชะตาได้ไพ่1ดาบก็คือดาบสวมมงกุฎเนี่ยมันชนะทุกอย่างอยู่แล้วนะคะหรือว่าปัญหาถ้ามีอยู่มันก็จะคลี่คลายนะคะค่อยๆเริ่มต้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแถมมันมีความหมายเดียวกับตัว6ดาบเลยก็คือทุกปัญหามันกำลังจะคลี่คลายไปช้าๆแต่ไปชัวร์นะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะวันนี้บางคนเดินทางกลับไปพื้นที่เก่าๆนะคะพื้นที่ที่เคยจากมานะคะองค์กรที่เคยจากมานะคะบางคนกลับบ้านนะคะบางคนกลับไปเยี่ยมพี่น้องลูกเต้านะคะบริวารของตัวเองนะคะบางคนกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่านะคะกับประเทศที่เคยจากมานะคะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปแล้วไปรับพบรักพบเจอกับคนที่อายุต่างวัยกันหรือว่า คนที่เคยอยู่ในพื้นที่หรือแอเรียเดียวกันสังกัดองค์กรเดียวกันก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง มีสี่เหรียญไพ่ทักเตือนให้เก็บสตังค์เงินใช้เยอะไม่ได้ต้องรัดเข็มขัดนะคะหรืออีกในหนึ่งเพื่อไพ่เตือนว่าให้คุณเนี่ย หลีก ปลีกตัวหรือว่าพยายามอย่าเข้าไปที่ที่คนเยอะๆนะคะพยายามอย่าเข้าเมืองนะคะให้ออกนอกเมืองซะนะคะประมาณนี้นะคะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์มาด้วย2ดาบนะคะ มาด้วย คิงดาบอีกนะคะ มาด้วย3ไม้เท้านะคะคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าเรื่องของความขัดข้องการสื่อสารสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะในวันที่18 นี้นะคะนะ ฉันมองว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจไม่ได้ใดๆเกิดขึ้นนะคะมีอะไรมาให้เลือกคนนี้ก็เลือกไม่ค่อยถูกนะคะอยากจะได้ทั้งสองเลยนะประมาณเนี้ยนะคะมีตัวคิงดาบเข้ามาก็ระวังเรื่องของมูดเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดนะคะที่มันเชื่อเฉือนบางทีคุณทำให้คนอื่นเสียใจโดยไม่รู้ตัวสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของ มูดนั่นแหละนะเรื่องของคือถ้าใจร้อนหรืออะไรนะให้ตั้งสติแล้วก็ให้ ระงับที่ตัวเรานะคะมี3ไม้เท้านะคะเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงเจริญไปในทิศทางที่ดีนะคะหรืออาจมีการเดินทางหรือวางแผนการเดินทางในวันนี้ก็เป็นได้นะคะบางคนเรื่องงานอาจจะมีการขยับขยายคิดที่จะเพิ่มสาขานะคะออกไปทำให้มันเจริญงอกงามมากขึ้นหรือออกไปพบลูกค้าก็เป็นได้วันนี้อาจจะมีการไปเดินทางไปพบบุคคลที่3ก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะมี3เหรียญเข้ามานะมีเรื่องของ connection นะคะอาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนการงานนะคะหรือมีคน มีการพูดคุยกับคนอื่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆนะคะหรือมีคนนำโชคนำลาภมาให้หรือโชคลาภมาจาก connection นั่นเองนะคะระวังจะได้เงิน <laughs> นะคะดีไหมนะคะตามนั้นค่ะ สำหรับ7วันเกิดนะคะก็ครบแล้วนะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ